เจริญพรปีใหม่สาธุชนทุกท่าน ขอให้ชีวิตมีความสุขเกษมสำราญด้วยการสร้างปัจจุบันให้ดีเถิดสาธุชน ขอให้ตั้งใจประกอบกรรมดีให้มากไว้ เพื่อชีวิตในเบื้องหน้าจะได้ไม่สับสน ขอให้มั่นใจในความดีกันทุกคน สร้างความดีจนล้นพ้น และขอให้เจริญในธรรมด้วยกันทุกท่าน เจริญพรปีใหม่ สาธุ